ลองกินข้าวต้มกุ๊ยแบบสไตล์คนรวยเขากินกัน จะหรูหราไฮโซขนาดไหนไปดูกันครับ ร้านนี้ชื่อว่าร้านรวยมิตรนะครับ เป็นข้าวต้มกุ๊ยแบบสไตล์พรีเมียมนะฮะ ร้านมี สอง สาขาคือที่ทองหล่อกับสาทรซึ่งวันนี้ผมมาทานที่สาขาสาทรนะครับ ด้านล่างชั้นหนึ่งจะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของเดียวกันนะฮะ ส่วนร้านข้าวต้มรวยมิตรจะอยู่ชั้น สาม ต้องเดินขึ้นบันไดไปนะครับ พอขึ้นบันไดมาถึงชั้น สาม ก็ถึงกับตะลึงเลยนะครับ ร้านเขาสวยมากๆ นี่ใช่ร้านข้าวต้มจริงไหมเนี่ย ดูการตกแต่งการเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์การเลือกใช้โทนสีของเขานะครับ ดูหรูหราดูแพงเกินเบอร์ร้านข้าวต้มไปมากนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเขานะครับ ก็จะเห็นว่าเมนูเนี่ยก็จะคล้ายๆกับร้านข้าวต้มกุ๊ยทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าราคาไม่ทั่วไปนะ เอาเรื่องอยู่นะครับ มาดูที่อาหารกันบ้างนะครับ ตัวแรกที่สั่งมาจะเป็นไชโป๊ผัดไข่นะครับ ตัวนี้เขาผัดมาได้ดีมากๆเลยนะครับ หอมกลิ่นกระทะ ตัวไชโป๊ก็ออกรสหวานนะครับ เข้ากันกับไข่ กินกับข้าวร้อนๆคือฟินนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นหมูกรอบผัดพริกเกลือนะครับ หมูกรอบเขาผัดมาได้แห้ง มันน้อยและกรอบกรุบเลยนะครับ ส่วนตัวพริกเกลือที่ผัดมาด้วยเนี่ยก็รสชาติดีจัดจ้านนะฮะ กินด้วยกันแล้วเข้ากันสุดๆ จานนี้ห้ามพลาดครับ ส่วนจานนี้จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับ ปลาหมึกเขาชิ้นใหญ่มากๆเลยนะฮะ หนึบเด้งกำลังดี ส่วนตัวไข่เค็มก็เค็มๆนัวๆนะครับ จานนี้อร่อยครับ ส่วนอันนี้คือทีเด็ดที่ห้ามพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือหมูสับต้มอุเมะหรือหมูต้มบ๊วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาจะใช้บ๊วยญี่ปุ่นหรืออุเมะนั่นเอง จานนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ซุปบ๊วยร้อนๆ เค็มๆ เปรี้ยวๆนะฮะ หอมพริกไทยกินแล้วสดชื่นมากๆ ที่สำคัญเขาให้หมูสับมาแบบจุใจเลยนะฮะ เมนูสุดท้ายนะครับ เอาใจสายเนื้อนะฮะ นั่นก็คือเมนูเนื้อทอดเผิงโหย่วนั่นเอง เนื้อเขาแล่มาหนากำลังดีนะครับ ความสุกแบบ medium rare เนื้อนุ่มหอมน้ำมันที่เขาราดมานะครับ ใครสายเนื้อต้องลองสั่งครับ โดยรวมมื้อนี้ผมค่อนข้างประทับใจนะครับ ราคาอาจจะแพงสักเล็กน้อยนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับบรรยากาศร้านและคุณภาพอาหารผมถือว่าควรมาลองครับ